นี่มาขอพรกันคุณผู้ชมเชิญฮะ
เนี่ยท่านอยู่ข้างใน
อะไร
ข้างในเขาเขาเงียบเขาอธิษฐานอยู่
ทำ ทำบุญกันอ๋อ
เราเข้าไปไม่ได้
ครับอะไรไม่ได้
ถ้าเผื่อเราคุณจะมาสมาธิได้
อ๋อ
อันนี้เราเป็นแขกผู้มาเยือนเราก็ทำบุญตรงนี้
ครับ ครับ คือวิธีการคุณผู้ชมครับวิธีการ ขอพร นะครับ เวลามาขอพรต้องเราเมื่อกี้ผมกับคุณนิรุต ทำบุญเรียบร้อยแล้วพอทำบุญเสร็จเราจะโค้งสองครั้งนะฮะโค้งครั้งแรกเราจะโค้งสี่สิบห้าองศาก่อนนะครับหนึ่งครั้ง นะครับโค้งครั้งที่สองเราจะโค้งเก้าสิบองศาครั้งที่สองครับ ลักษณะนี้ คุณผู้ชมว่าเราโค้งเสร็จแล้วถ้ามีระฆังเราจะตีระฆังแต่ถ้าไม่มีจะตบมือสองครั้งนะครับ มีตบมืออย่างคุณนิรุตตบนี่ถูกต้องเลยฮะตบผู้ชายเราจะตบให้เสียงดังตบเข้าไปในอุ้งมือคุณผู้ชมครับตบแบบนี้เสร็จแล้วเราจะยกมืออธิษฐานขอพรกันครับ ขอพรเผื่อคุณผู้ชมขอให้คุณนิรุตและคุณผู้ชมมีสุขภาพแข็งแรง ทำมาค้าขึ้นกิจการรุ่งเรืองมีความสุขตลอดปีครับ
สาธุสาธุสาธุ
พอเราอธิษฐานเสร็จแล้วคุณผู้ชมครับเราก็จะโค้งเก้าสิบองศาอีกหนึ่งครั้งเป็นการเสร็จครับ คุณผู้ชมครับนี่เป็นคำพระราชดำรัสใช้คำนี้ดีกว่าอาของจักรพรรดิท่านหนึ่งนะฮะในปี
พระราชดำรัส
สองพันสี่ร้อยสี่สิบ โดยประมาณในยุคเมจินะฮะพูดถึง พระดำรัสของ จักรพรรดิท่านก็ให้คนแก้ไขข้อผิดพลาดนะฮะบางเรื่องแล้วก็มุ่งหน้าทำดีไปประมาณนั้นนะฮะความภาพรวมๆที่เขียนไว้นะครับ
หลายร้อยปีมากเลย
หลายร้อยปีนะฮะ
แปดร้อยเก้าร้อยปีนะ
ครับ คุณผู้ชมเข้ามาถึงก็จะเจอแท่นบูชานะครับอยู่ด้านบนนะฮะด้านหน้าก่อนด้านหน้าเป็นเอ่อแท่นที่สามารถหยอดเหรียญนะครับ
นี่คือหินศักดิ์สิทธิ์ ทำบุญ
วิธีการก็คือหลักๆก่อนนะฮะมาญี่ปุ่นเริ่มเบื้องต้นเลยฮะคุณผู้ชมเราต้องทำบุญก่อนนะครับอธิษฐานเสร็จแล้วก็ลูบหินสามครั้งเดี๋ยวจริงๆเขานิยมใช้เหรียญที่เป็นรูตรงกลางนะฮะ นะครับแต่นี้ไม่มีเราก็ใช้เหรียญที่เรามีก็ได้นะครับ หยอดเสร็จนะครับก็อธิษฐานคุณผู้ชมครับอธิษฐาน แล้วเราก็จะลูบหินกัน ที่บันดาลโชคดีพรที่ดีอยู่ในหินก้อนนี้ทั้งหมดนะฮะ
แล้วอธิอธิบายหน่อยที่ท่านเขียนไว้ว่าอะไร
การขอพรที่หินศักดิ์สิทธิ์นี้ก็มีมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับสมัยทารามาจิหกร้อยปีกว่าโน่นนะฮะผู้คนสวดมนต์ราชผ่านที่นี่แล้วก็เทพเจ้าแห่งแผ่นดินที่แข็งแกร่งก็จะดูแลเราตลอดไปประมาณนี้
อืม
เป็นภาษาญี่ปุ่นโบราณนะ
สาธุ
ต้นสนชื่อเอ็งมุสึบิโนะมัตสึคุณผู้ชมครับมัตสึแปลว่าต้นสนคุณผู้ชมครับนี่ต้นสนต้นต้องใช้ว่าคู่นี้นะฮะเป็นต้นสนแห่งการมีคู่นะครับคุณผู้ชมครับใครที่ยังไม่มีคู่ก็มาคนเดียวก็มาขอคนเดียวก็ได้นะครับใครที่มีคู่แล้วอย่างที่เรียนฮะมากับคู่เพื่อให้รักยืนยงรักนิรันดร์ความรักไม่จืดชืดประมาณนี้เริ่มต้นในการ
อืม
เชิญครับนี่ขอพรให้คุณผู้ชมมีความรักที่ยั่งยืนมีความสุขถ้าคุณผู้ชมมากันหนุ่มสาวนะฮะมาเป็นคู่
อืม
วนทางนี้นะครับวนตามเข็มนาฬิกาสำหรับคุณผู้ชายนะครับ
อืม อืม
และทหารดังนี้เดินวน
หันมาอย่างนี้
ทวนเข็มนาฬิกาสำหรับคุณผู้หญิงนะครับ
ทวนเขียนไว้กาคุณผู้หญิงอ่า
สองรอบเท่านั้นนะครับเดินกันสองรอบมาเจอกันตรงนี้นะครับแล้วก็มาขอพรอีกหนึ่งรอบเพื่อให้ทุกคนโชคดีทุกคนมีรักนิรันดร์ครับ
นี่อะไรพี่เอ๋เนี่ยนี่ลูกชิ้นปิ้งเหรอ
โอ้ โอ้โห คุณผู้ชมหายตัวมาอยู่นี่อ่ะ
ไม่ลูกชิ้นปิ้งอะไรผมเห็นมาตลกตลกอ่ะ
นี่ลูกใหญ่มากคุณผู้ชมทางเดินเข้าวัดนี่ก็จะออกมานี่ลูกเบลเลอร์เลยคุณผู้ชมนี่คือดังโง่ดังโง่
団子。
อ่า
อืมนั่ง
まんじゅう。
ซาลาเปา
高菜まんじゅう。
เออ
มันเยอะ
まんじゅう。
เปิดเปิดเลื่อนไปเออดูดู
เขาดูเขาดู คุณผู้ชมมาดูโอ้โห
โอ้เปิดโอ้ยควันขโมง
อ๋อแล้วไส้เป็นอย่างนี้ไส้ผัก
ไส้ผัก
วันนี้มังสวิรัติเลยผักผัก
ไส้ผัก อ๋อผักนึกว่าไส้ผัก
ผักผักผัก
อ๋อไส้ผัก
โอเคโอเค ไส้เขาผัดผักมาแล้วมีความเค็มๆอ่ะ
แบบทานกับข้าวต้มได้เลย
ใช่
จน
ชุมดังโง่ลูกเบลเลอร์เลยคุณผู้ชม สุดยอด
อือหืออร่อยแฮะ
กินด้านล่างก่อนเหรอ
ใช่อันล่างเขาไม่ได้แบบโชยุแบบเค็มๆนะมีหวานๆอ่ะ
นี่เหรอ
อืม
อันนี้ก่อนไหมนะเหรอ
ใช่ใช่ไม่เอาวันนี้หวานกินนี่ละอืมกินเค็มก่อนดิ แบบเปรี้ยวหวานเค็มๆครับ
แป้งนุ่มนุ่มนุ่ม
แป้งหนุบๆอร่อยอุ้ยเชี่ย
ตรงนี้
อืม
หวานหวานเค็มเค็มหวานหวานเค็มเค็ม
โชยุ โชยุ
อันนี้เขาอยู่
อันนี้อะไรไม่รู้จำไม่ได้
คินาโกะอ่า
เหมือนเหมือน cinnamon คินาโกะจำได้แล้ว
เห็นไหม อันที่สองเนี่ย เขาจะมีความเป็นซอสแล้วก็หวานขึ้นไปอีกอันแรกจะเป็นมิโซะนี้ก็จะเค็มหน่อยแล้วก็มีหวานตัด
อร่อยจริงๆ
อืม
อร่อยมากๆโออิชิ
สุดยอดคุณผู้ชม
สุดยอด
ตัด
ง่าย
อร่อย
ง่ายง่ายๆแต่อร่อย
อยากซื้อไปฝากแต่ว่ามันต้องทานตอน
อืม ร้อน
ร้อนๆคุณผู้ชมฮะผ่านมาแวะมาทานคุณผู้ชมอร่อยมาก
ๆง่ายๆไม่ยากแต่อร่อย
รังสรรค์เส้นทางอย่างมีลีลา โดยลีลาวดีฮอลิเดย์